ความเชื่อเรื่องสัตว์เข้าบ้าน แก้เคล็ด เสริมมงคลรับโชคลาภ การที่มีสัตว์เข้าบ้านเรานั้น ถ้าเป็นสัตว์ร้ายไม่ควรฆ่า แค่ไล่ออกไปไกลๆบ้านก็พอ เพราะสัตว์ร้ายบางชนิด ก็ไม่ได้ร้ายเสมอไป บางทีก็ทำให้เรารวยขึ้นมาก็มี การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นอกจากจะไม่ได้โชคลาภแล้ว การฆ่าหนึ่งชีวิต ยังถือเป็นกรรมผูกติดกันและกัน ตามฆ่ากันไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น คนไทยอยู่กับความเชื่อเรื่องสัตว์เข้าบ้านมาตั้งแต่สมัยโบราณ และหลายความเชื่อนั้น มักจะเป็นความจริงเสมอ จนนำไปสู่การทดสอบตามหลักวิทยาศาสตร์ ก็พบว่ามีความสอดคล้องกันในบางแง่มุม แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเชื่อเดิมๆที่ว่า หากรู้ไว้บ้างก็ไม่เสียหาย เพราะบางความเชื่อ เป็นการสอนให้เราละเว้นการทำบาป และรู้จักการสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต เพื่อรับโชคลาภ ทั้งนี้ หมอขวัญแม่นเวอร์ หมอดูชื่อดังที่มีชื่อเสียงในแวดวงดารา และคนดังในแวดวงบันเทิง ซึ่งมีตาที่3สามารถเห็นอดีตและอนาคต ทำนายถึงความเชื่อเรื่องสัตว์เข้าบ้าน โดยเฉพาะงูเข้าบ้าน ตามหลักทางวิทยาศาสตร์ว่า งูเข้าบ้านเพราะบ้านอยู่ใกล้รังงู โดยธรรมชาติของงูจะต้องเลื้อยเข้าไปหาอาหารกิน ในแหล่งที่มีอาหาร เมื่อตัวแรกเลื้อยเข้ามาเจออาหาร ตัวอื่นๆก็จะเลื้อยตามมา การที่เจ้าของบ้านเจอและฆ่างูนั้น จะด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม ซึ่งงูจะได้รับสัมผัสจากกลิ่นและความร้อน บวกกับความเชื่อทางศาสตร์ของหมอดูที่ว่า งูมีความอาฆาตสูง ปกติควรจะไล่หรือเขี่ยออกไปจากบ้าน แต่หากเจ้าของบ้านพลั้งเผลอไปฆ่างูแล้ว ก็มีวิธีการแก้เคล็ด นั่นก็คือควรจะทำบุญและอุทิศส่วนกุศลไปให้ หรืออาจถึงขั้นนั่งวิปัสสนากรรมฐาน เพราะการฆ่าหนึ่งชีวิต ถือเป็นเจ้ากรรมนายเวรในชาติปัจจุบัน หรืออาจจะถึงขั้นบวชให้ ไม่เช่นนั้น เราจะอยู่อย่างไม่สงบสุขเลยก็ว่าได้ และหากบ้านที่มีงูเข้ามา ปกติไม่ได้อยู่ใกล้รังงู ถ้าเราเห็นงูเลื้อยผ่านหน้าบ้าน หรือเลื้อยผ่านบริเวณบ้าน ให้คำทำนายว่า งูจะนำโชคลาภมาให้ ไม่ได้มีสิ่งใดเป็นรางร้าย การที่มีงูเลื้อยเข้าบ้าน ลักษณะคล้ายกับตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน ถึงแม้ว่าชื่อจะหยาบคาย แต่ว่าคนที่เจอจะเรียกว่าตัวเงินตัวทอง เพราะเป็นสัตว์ที่นำเงินนำทองเข้าบ้าน ชาวบ้านจะเชื่อว่า ถ้าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านแล้วจะถูกหวย ซึ่งก็มีคนถูกหวยจริงๆดังนั้น หากงูเข้าบ้านแล้วล่ะก็ ต้องทำบุญเสริมมงคลด้วยการซื้อผ้าไตรจีวรอย่างดี1ชุด ถวายพระสงฆ์รูปใดก็ได้ที่เรานับถือ ถวายเครื่องสังฆทาน และอาหารหวานคาว ซึ่งเป็นการทำบุญ ที่เราสามารถทำได้ ทุกคนและทุกที่ ส่วนตัวเงินตัวทองที่คนโบราณเชื่อกันว่าเป็นสัตว์นำโชค ไม่ได้ดุร้ายหรือทำร้ายใคร เสริมดวงด้วยการทำบุญบริจาคโลงศพ เพราะถือว่าเป็นบุญใหญ่ช่วยเสริมดวง เราสามารถบริจาคที่มูลนิธิก็ได้ หรือที่เราอยู่ใกล้มากที่สุดก็ได้ สำหรับกรณีคางคกขึ้นบ้าน หรือที่เรียกว่า คางคกขึ้นบันได ทำนายว่าดี เพราะอาจจะทำให้บ้านหลังนั้นอยู่อย่างมีความมั่นคง อุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง เราสามารถเสริมดวงให้มีเงินมีทองเพิ่มขึ้น ถ้าคางคกเข้าบ้านไหน ควรตักบาตรหน้าบ้านหลังนั้นเลย ในช่วงเช้าเวลาพระสงฆ์เดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน เสริมสิริมงคล และกรวดน้ำเสร็จแล้วก็เทลงพื้นบริเวณหน้าบ้าน และอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทาง และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณนั้น การทำร้ายคางคกด้วยการตีหรือการฆ่านั้นไม่ควรทำ ควรจะใช้แค่ไม้เขี่ยออกไปจากบ้านก็พอ ซึ่งเขี่ยง่ายไม่อันตรายเหมือนงู แต่หากใครพลั้งเผลอทำไปแล้ว ควรรีบอุทิศส่วนกุศลให้ทันที และเร็วที่สุด คือการนั่งวิปัสสนากรรมฐาน แผ่อุทิศส่วนกุศลทั้งหมด ให้กับคางคกที่เราทำร้ายหรือเราฆ่าเขาไปแล้ว แต่ถ้าฆ่าหลายตัว อาจถึงขั้นต้องบวชพระให้ ไม่เช่นนั้นชีวิตก็จะลำบากมาก เพราะทางศาสนาพุทธ ถือเรื่องการฆ่าชีวิตมาก ส่วนบ้านหลังไหนที่มีพื้นที่มากและมีต้นไม้ใหญ่ หากมีผึ้งต่อหรือแตนเข้ามาทำรัง ทำนายว่าดีมาก เพราะบ่งบอกว่า ถ้ารังใหญ่แค่ไหน บ้านหลังนั้นก็จะมีเงินมากเท่านั้น ดังนั้นถ้าผึ้งทำรังใหญ่ยิ่งดี บ้านหลังนั้นจะร่ำรวยมีฐานะดีขึ้น ไม่ควรไปตีหรือไล่ หรือกรณีที่บางบ้านที่มีผึ้งต่อแตน มาทำรัง และออกมาทำร้ายคน แสดงว่ามีคนไปรบกวนหรือถูกทำร้าย เพราะด้วยธรรมชาติของสัตว์ หากไม่ถูกรบกวน หรือทำร้าย ก็จะไม่ทำอันตรายมนุษย์ โดยเฉพาะบ้านเศรษฐีใหญ่ๆ จะสังเกตว่ามีรังผึ้งอยู่ในบ้าน ซึ่งจะเคยดูฮวงจุ้ยให้เฒ่าแก่ท่านหนึ่งพบว่า มีรังผึ้งอยู่ในบ้านรังใหญ่มาก ท่านบอกว่าตั้งแต่มีรังผึ้งเข้ามาทำรัง ก็ทำให้รวยขึ้นรวยขึ้น ทั้งนี้หากใครอยากร่ำรวย ด้วยความเชื่อนี้ ไม่ควรไปหามาเลี้ยงเอง ต้องปล่อยให้ผึ้งเข้ามาทำรังเอง และเมื่อผึ้งเข้ามาทำรังแล้ว เราควรเสริมสิริมงคลด้วยการนั่งวิปัสสนากรรมฐาน แนะนำว่า ควรไปทำที่วัด และทำบุญบริจาคโลงศพ ทำบุญถวายสังฆทาน และถวายปัจจัยพระสงฆ์กี่บาทก็ได้ แล้วแต่กำลังทรัพย์ เป็นวิธีการทำบุญเบื้องต้น ที่เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อ ช้างเข้าบ้าน เช่นช้างควาน พามาแล้ว ช้างเกิดความสนใจ เดินเข้ามาในบ้าน หรือมาส่องดูในบ้านเรา เชื่อว่าจะนำพาเงินทองมาให้ จึงมีการแนะนำให้ลอดท้องช้าง เพื่อขับไล่ความซวย และนำพาโชคดีมาให้ หรือคนไทยโบราณเรียกว่า นำพาเสนียดจันไรออกไป แต่ปัจจุบันในเมือง คงมีช้างเข้ามาบ้านยากแล้ว ส่วนชาวเกษตรกร ที่มีบ้านอยู่ติดชายป่า ถ้ามีช้างป่าออกมาหาอาหารกิน ด้วยการกินพืชผลทางการเกษตร คงไม่ชอบเป็นแน่ แต่อย่าไปทำร้ายช้าง เพราะช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย ถือว่าไม่เป็นสิริมงคล แค่แจ้งเจ้าหน้าที่มาทำการขับไล่ก็พอแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ยังมีสัตว์ที่ไม่เป็นมงคล หากเข้าบ้าน ถือว่าเป็นลางไม่ดีด้วย นั่นคือนกแสก หากมาเกาะบ้านหรือเข้าบ้าน ทำนายว่าไม่ดี เป็นลางร้าย อาจทำให้คนในบ้านหลังนั้น เจ็บไข้ได้ป่วย หรืออาจถึงขั้นมีคนตาย ดังนั้น จึงควรต้องแก้เคล็ดด้วยการนิมนต์พระมาสวด และทำบุญเลี้ยงพระที่บ้าน เหมือนทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เพื่อเสริมสิริมงคล ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป สุดท้ายนี้ การที่มีสัตว์เข้าบ้านเรานั้น ถ้าเป็นสัตว์ร้ายไม่ควรฆ่า แค่ไล่ออกไปไกลๆก็พอ เพราะสัตว์ร้ายบางชนิด ไม่ได้ร้ายเสมอไป บางทีก็ทำให้เรารวยขึ้นมาก็มี การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นอกจากจะไม่ได้โชคลาภแล้ว การฆ่าหนึ่งชีวิต ยังถือเป็นการผูกติดกัน และตามมาฆ่ากันไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น แต่หากเราฆ่าแบบไม่รู้ตัว ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรไป เรื่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ